เซรีน่ามาชมสวนผักนะคะ โอ้จะรดน้ำต้นไม้ ผักสวยๆทั้งนั้นเลย จ้า มันเดินมานี่มาลูกมา มาดูมาชมสวนเร็วๆมานี่มา มาทางนี้มาเซรีน่า come on come on เซรีน่า come on มาที่นี่มาที่นี่ก่อน เซรีน่าค่ะ มาที่นี่ก่อนเลยค่ะ เซรีน่า มาหามาม่าเร็ว เอ้า ค่ะค่ะค่ะ อู้ผักสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เซรีน่ามานี่แล้ว มาดูผักแล้ว นี่ในภูเก็ตเองนะคะ อยู่ในภูเก็ตเลย มาเซรีน่าเร็วๆมามาอุ้มมาอุ้ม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 
No ไม่ได้ No
ผัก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  vegetable vegetable นี่นี่ vegetable this wow
เอาเรียกอาหารได้
หืม ไม่ยอมจะรดน้ำผักให้ได้นะคะนั่นนู่นน้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่เขามีระบบน้ำไม่มีน้ำน้ำไม่มี
อะไรหา
ฮะ ไม่มีอย่าไปทำอย่าไปทำ
จ๊ะ
ฮะ
โอเค
โอเค